พลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเจ็ดวันหลังจากที่เจอคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเจอเมื่อไหร่ก็ตามนะคะนับไปอีกเจ็ดวันภายในเจ็ดวันนะคะพลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะขอให้พิมพ์นะคะวันที่และก็เวลาที่คุณเจอคลิปนี้นะคะตอนนี้นะคะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะอ่ะท่านที่มาเจอคลิปนี้พลังงานนะคะ ภายในเจ็ดวันนะคะหลังจากที่เจอคลิปนี้จะมีพลังงานอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณ อ่ะขอให้เป็นพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ ขอให้โชคดี ขอหยิบไพ่ห้าใบนะคะ โอ้โห คนที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ ความสุข ความสำเร็จ พลังงานผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตา พลังงานของ กัลยาณมิตร พลังงานของหุ้นส่วน พลังงานของคนเกื้อหนุนเกื้อกูลคนช่วยเหลือ นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้มีพลังงานของการเดินทางเกิดขึ้นเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะบางคนนะคะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะเทพเจ้าใส่ไฉสิงเอียะนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้พลังงานภายในเจ็ดวันนี้นะคะคุณมีโอกาสนะที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของงานนะคะบางคนไปสัมภาษณ์งานบางคนไปสมัครงานนะคะคุณนะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้งานสูงมากหรือใครที่สอบข้าราชการมีโอกาสนะคะได้ข่าวดีในเรื่องของเรื่องขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือ ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเมตตานะ ให้สิ่งดีๆนะให้ทรัพย์สินนะหรือช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือการงานนะคะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนเกื้อกูลปัญหาที่คุณกำลังเจอด่านเกมที่คุณกำลังเจอปัญหาอะไรก็ตามอุปสรรคอะไรก็ตามหรือเรื่องราวอะไรก็ตามที่คุณกำลัง รอนะคุณกำลังคิดอยู่ว่าจะผ่านไปได้ไหมนะคะสิ่งที่คุณกำลังนะคะมีความกังวลใจบอกเลยว่ามันจะผ่านไปได้นะคะสิ่งที่คุณเจออยู่นะขอให้คือ ให้เวลาหน่อย แต่มันจะผ่านไปได้ นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นบอกเลยค่ะนะบางคนมีโอกาสมีคน ได้แต่งงาน บางคนมีคนมาขอนะคะมามั่นมา คือความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่นะคะจะมั่นคงขึ้นนะคะบางคนซื้อบ้านนะคะบางคนมีแพลนที่จะ ในเรื่องของการเรื่องเรื่องชีวิตคู่นะคะบางคนมีคู่ประถมนะคะได้แฟนชาวต่างชาตินะคะอ่ะแล้วขออีกสามใบนะคะว่าภายเจ็ดวันนี้นะคะมีพลังงานอะไรที่ อยากจะสื่อสารที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะอ่ะขอดูอีกสามใบนะคะ ใครที่มืดแปดด้านอยู่ใครที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาอยู่ใครที่กำลัง ก้าว ออกจากสิ่งที่ตัวเองกำลังเจออยู่มี่บอกเลยคุณจะผ่านไปได้ นะคะคุณจะผ่านไปได้ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะมีทางออก นะคุณจะมีทางออกจะมีคนช่วย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจออยู่ขอให้วางใจว่าคุณจะผ่านไปได้อวยพรตัวเองเยอะๆนะคะคุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะคุณเป็นคนเก่งมากๆคุณเป็นคนที่ขยันอดทนพยายามนะพยายามที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่คุณทำดีแล้วที่เหลือนะคะ ให้นะพลังงานอื่นช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณด้วยนะคะอ่ะใครที่มาเจอคลิปนี้น้อมรับพลังงานนี้นะคะน้อมรับพลังงานความโชคดีพลังงานของการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะพลังงานของการที่คุณไม่ได้โดดเดี่ยวคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะทุกอย่างนะมีพลังงานบางอย่างที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ขอให้คุณเปิดทางคุณเปิดใจนะคะแล้วคนที่มาเจอคลิปนี้วันที่เก้ากันยายนนี้จะมีพิธีการจุดผางประทีปถ้าคุณเชื่อในพลังงานสิ่งเหล่านี้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณมาร่วมจุดเทียนนะคะเสริมดวงชะตาหนุนดวงชะตาและเป็นการจุดถวายครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณด้วย เฉพาะความเชื่อส่วนบุคคลใครไม่เชื่อสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พลังงานนี้นะ จะช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลให้คุณเจอทางออกให้คุณเจอเส้นทางการจุดผางประทีปนะคะเป็นการเปิดดวงเป็นการเปิดเส้นทางเป็นการเปิดแสงสว่างให้กับดวงชะตาของตัวเองเป็นการบูชาดวงเป็นการหนุนดวงนะแล้วก็เป็นการ ถวายความกตัญญูนะคะต่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เจอคลิปนี้นะคะน้อมรับพลังงานนะคะน้อมรับสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ ถ้าใครที่สนใจจุดผางประทีปค่าครูเก้าสิบเก้าบาททักทางข้อความเท่านั้นนะคะมี่เป็นคนตอบเองพิมพ์รายชื่อเองนะคะแล้วจะมีคำอธิษฐานจิตให้คุณด้วยนะคะอ่ะขอให้โชคดีนะคะอย่าลืมนะคะว่าคุณเจอคลิปนี้ วันที่เท่าไหร่ เจอคลิปนี้เวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็อย่าลืมน้อมรับคำทำนายด้วยขอให้โชคดีนะคะ